สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามโครงการตามพระราชดำริในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิตให้แก่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เวลา 9:36 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงอังกาบปุญญธิติบ้านทองวัยตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงมโนราของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านกวนสามัคคีจังหวัดชุมพร พร้อมกันนี้ทรงตัดแพรแถบเปิดป้ายโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงอังกาบปุญญธิติบ้านคลองวายซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนดำเนินการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทองวายเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับท่านผู้หญิงอังกาบปุญญธิติพระอาจารย์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตามพระราชประสงค์ ด้วยทรงรำลึกถึงพระคุณ ท่านผู้หญิงอังกาบเป็นบุคคลผู้มีภูมิรู้ภูมิปัญญาความสามารถและความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะเสียสละและอุทิศตนในการพัฒนาส่งเสริมการศึกษาให้กับเยาวชนอันเป็นทรัพยากรของประเทศชาติ ปัจจุบันท่านผู้หญิงอังกาบปุญญธิติเป็นกรรมการสภาสถาบันผู้ทรงคุณวุฒิของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาอดีตผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียนจิตรลดาและเป็นอดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา นอกจากนี้ยังได้พระราชทานอาคารเรียนขนาด 9 ห้องเรียนจำนวน 1 หลังพร้อมงบประมาณในการปรับปรุงห้องน้ำจัดซื้อโต๊ะเก้าอี้และจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมติดตั้งระบบรวมทั้งติดตั้งระบบไฟฟ้าปรับปรุงโรงอาหารของโรงเรียนให้ถูกสุขลักษณะ โดยใช้งบประมาณกว่า 9 ล้านบาท จากนั้นทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียน ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นก่อนประถมศึกษาถึงระดับชั้นประถมศึกษา ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษพบว่านักเรียนมีคะแนนสูงขึ้น โอกาสนี้ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 กราบบังคมทูลถวายรายงานการแก้ไขปัญหาของโรงเรียนในความรับผิดชอบจำนวน 11 โรงเรียน อาทิ ผลการวัดและประเมินผลความสามารถด้านการฟังและการพูดของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 พบว่าความสามารถในการฟังพูดอ่านเขียนของนักเรียนโรงเรียนในสังกัด มีแนวโน้มการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีการมอบหมายให้ครูจัดอบรมนักเรียนที่มีปัญหาเพิ่มเติม ผ่านระบบออนไลน์ทุกวัน ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ โดยมีมัคคุเทศก์น้อยนำทอดพระเนตรการฝึกวิชาชีพนักเรียน กิจกรรมผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อม และผ้ามัดย้อมนาโนจากสีธรรมชาติ กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สอนให้เด็กนักเรียนรู้อาชีพทางการเกษตรอย่างครบวงจร ตั้งแต่การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ เริ่มเลี้ยงสุกรเมื่อปี 2561 จำนวน 2 ตัว ปัจจุบันสามารถขยายพันธุ์ได้ถึง 8 ตัว ลูกสุกรที่ผลิตได้นำไปจำหน่ายให้กับโรงเรียนอื่นๆ และชุมชนต่อไป ส่วนมูลสุกรนำมาทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ใช้ในกิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน กรมชลประทานได้สนับสนุนการใช้น้ำสำหรับแปลงเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียน โดยก่อสร้างฝายบ้านคลองวายพร้อมระบบท่อส่งน้ำพร้อมท่อส่งน้ำสายซอย พร้อมบ่อพักน้ำจำนวน 2 แห่ง จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลเรื่องการประดิษฐ์ภาชนะจากใบไม้ กิจกรรมประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน การแปรรูปอาหารจากผลผลิตทางการเกษตร เช่น เค้กกล้วยหอม และผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น ทุเรียนทอด น้ำผึ้ง และปลาดุกเปรี้ยว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์เภสัชกร พยาบาลจากโรงพยาบาลวิภาวดี โรงพยาบาลท่าโรงช้าง พร้อมด้วยหมวดแพทย์กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ตลอดจนทันตแพทย์จากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ไปให้การตรวจรักษาโรคทั่วไป และรักษาทางทันตกรรม แก่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา เวลา 14:03 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์ 1 อำเภอพระแสงทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนและโครงการตามพระราชดำริเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนครั้งที่ 6 โรงเรียนเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 147 คน ครูตชด 8 นาย ส่วนใหญ่เป็นครูทายาทและมีครูอัตราจ้าง 4 คน ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริครบ 8 เป้าหมายหลัก ในปีการศึกษา 2567 นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครบทุกคน ปัจจุบันมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษา 10 คน โรงเรียนยังเสริมสร้างศักยภาพทางการอาชีพ เช่น การสานกระจาดจากใบมะพร้าวเพื่อเป็นบรรจุภัณฑ์ หลังจากส่งเสริมการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 100% และลิปบาล์มโดยมีปราชญ์ชาวบ้านและกลุ่มพัฒนาอาชีพบ้านบางเตาถ่ายทอดความรู้การทำผลิตภัณฑ์ ซึ่งปัจจุบันกลุ่มมีผลิตภัณฑ์สบู่น้ำมันมะพร้าวและครีมบำรุงผิวเข้มข้นชนิดก้อนด้วย ส่งจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าและที่ทำการกลุ่ม ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงทักษะของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลชุดส้มตำเป็นการจัดการเรียนการสอนตามโครงงาน Project Approach ซึ่งพัฒนาแบบองค์รวมให้นักเรียนเลือกหัวข้อที่สนใจและครูจะนำมาจัดทำแผนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการ 4 ด้านและพัฒนาทักษะสมอง โดยจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้นในปี 2567 ครูได้รางวัลเหรียญทองแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice ปฐมวัยจากกระทรวงศึกษาธิการ ทรงเยี่ยมชมรมศิษย์เก่าซึ่งทำกิจกรรมเพื่อการพัฒนาโรงเรียนเช่นด้านกีฬาศาสนาและการมอบทุนให้แก่นักเรียน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงชุดอนุรักษ์เชิดชูภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนนำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของชุมชนตำบลบางสวรรค์ ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันส่งเสริมการปลูกพืชผักถั่วเมล็ดแห้งผลไม้เพาะเห็ดเลี้ยงสัตว์และประมงมีผลผลิตเกินความต้องการต่อการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันส่วนหนึ่งจึงนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อถนอมอาหารและแจกจ่ายแก่ชุมชน นักเรียนยังได้รับการส่งเสริมให้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำรวมทั้งทำเป็นผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝก สำหรับกิจกรรมห้องสมุดนำเสนอการเล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ 6 เรื่องหมาน้อยผู้มาใหม่ The Story of Novice Puppy กิจกรรมสหกรณ์ดำเนินงานร้านค้าการออมทรัพย์การรับซื้อผลผลิตโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันและงานสวัสดิการเช่นการไปศึกษาดูงานและมอบทุนการศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดการทำบันทึกบัญชีในสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2557 และรางวัลชนะเลิศการประกวดการบันทึกรายงานการประชุมในสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2567 จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตการทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตยอัญชันเป็นการแปรรูปถนอมอาหารและส่งเยี่ยมกลุ่มสัมมาชีพบ้านบางเตาที่รวมกลุ่มกันทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นเครื่องแกงปลาดุกร้าไข่เค็มสมุนไพรและมีกลุ่มพัฒนาอาชีพในเครือข่ายร่วมนำเสนอผลิตภัณฑ์ผ้าและตะกร้า จากการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนส่งผลให้นักเรียนมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่สมวัยปัจจุบันยังเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หลังจากพบผู้ป่วยในพื้นที่เช่นส่งเสริมการล้างมือและการสวมหน้ากากอนามัย โดยวันนี้มีหน่วยแพทย์พระราชทานออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาประชาชนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจและระบบกล้ามเนื้อและมีหน่วยทันตกรรมพระราชทานออกหน่วยให้บริการแก่ประชาชนด้วย และส่งเยี่ยมประชาชนที่เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนในวันนี้ซึ่งระหว่างทรงติดตามการดำเนินงานด้านต่างๆมีฝนตกลงมาเป็นระยะด้วย ประธานองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิพระดาบสสามัญครั้งที่ 1/2568 และให้โอวาทแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ 48 ประจำปีการศึกษา 2568 ที่โรงเรียนพระดาบสมูลนิธิพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิพระดาบสสามัญครั้งที่ 1/2568 โดยมีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสและพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีกรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเข้าร่วมด้วย โดยมีระเบียบวาระต่างๆเช่นรายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานมูลนิธิพระดาบสโรงเรียนพระดาบสโรงเรียนลูกพระดาบสและโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ พิจารณางบดุลปี 2567 การจัดกิจกรรมหาทุนมูลนิธิพระดาบสประจำปี 2568 ช่วงบ่ายประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีให้โอวาทแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ 48 ปีการศึกษา 2568 ปัจจุบันมีศิษย์พระดาบสเข้ารับการศึกษาจำนวน 115 คน ซึ่งจะสำเร็จการศึกษาในวันที่ 7 เมษายน 2569 โรงเรียนพระดาบสเป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งเมื่อปี 2519 เป็นโรงเรียนแบบอยู่ประจำเพื่อฝึกอบรมความรู้ทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตแก่ผู้ยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อให้ได้ประกอบสัมมาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว ต่อมามีโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาด้วย โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนพระดาบสไปแล้ว 47 รุ่นจำนวน 2,840 คน มีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า 790 คน องคมนตรีประชุมความก้าวหน้าการจัดทำห้องนิทรรศการงานโครงการภายในอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงและเยี่ยมชมสถานที่โรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์และไฮโดรโปนิก พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานประชุมความก้าวหน้าการจัดทำห้องนิทรรศการงานโครงการหลวง ภายในอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงในพื้นที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ประกอบด้วยอาทิห้องพิพิธภัณฑ์ห้องปฏิบัติการการเรียนการสอนสาขาต่างๆและห้องผู้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นศูนย์กลางถ่ายทอดประวัติศาสตร์มีผลการดำเนินการภาพรวมการก่อสร้างร้อยละ 77.68 ขณะนี้อยู่ระหว่างจัดเตรียมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติทศมมหาราชาสืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริประวัติศาสตร์โครงการหลวงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จัดแสดงสิ่งของทรงคุณค่าและบอกเล่าเรื่องราวความสำเร็จเพื่อถ่ายทอดและเผยแพร่องค์ความรู้ตลอดระยะเวลา 56 ปีให้ผู้เรียนรู้ทุกช่วงวัยและฝึกปฏิบัติตามแนวทางการพัฒนาอาชีพทางเลือกให้กับประชาชนตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการหลวงให้เป็นไปตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในช่วงบ่ายวันเดียวกันองคมนตรีได้เยี่ยมชมโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์และไฮโดรโปนิก AB ซึ่งจัดตั้งแต่ปี 2546 ปฏิบัติภารกิจ การด้านการกำจัดขยะอินทรีย์จากเศษผักที่เหลือจากการตัดแต่งของโรงคัดบรรจุผลิตผลและโรงงานแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวงผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำและปุ๋ยมูลไส้เดือนดินเพื่อใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้อย่างคุ้มค่าไม่เหลือทิ้งซึ่งที่ผ่านมาได้กำจัดขยะอินทรีย์และวัสดุเหลือใช้มากกว่า 10,000 ตันเพื่อสนับสนุนการผลิตผักปลอดสารพิษและผักอินทรีย์ลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ทั้งนี้เพื่อต่อยอดเป็นฐานการเรียนรู้ภายใต้สถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงจัดทำโรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิกให้เป็นจุดสาธิตและถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกผักไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษและปลอดไนเตรตในรูปแบบต่างๆจากงานวิจัยมากกว่า 25 ปีได้พัฒนาปุ๋ยไฮโดรโปนิก AB และสารละลายธาตุอาหารพืชอินทรีย์เพื่อสร้างอาชีพและส่งเสริมให้กับเกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานปุ๋ยในราคาถูก องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครนายกต่อเนื่องเป็นวันที่2พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของระบบอ่างพวงในพื้นที่จังหวัดนครนายก ซึ่งกรมชลประทานสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินงานสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการจัดหาน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกของราษฎร และโครงการเกษตรกรรมทหาร โดยก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำทรายทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรือก่อสร้างท่อส่งน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำทรายทองไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโบด และก่อสร้างท่อส่งน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรือไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโบดพร้อมกับวางแผนการจัดสรรน้ำจากอ่างเก็บน้ำทั้ง3แห่ง ทำให้สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างพอเพียงตลอดทั้งปี จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังแปลงเกษตรของนางสุดใจเสวยสุขเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการพร้อมกับรับฟังการบริหารจัดการน้ำภายในแปลงทุเรียน สำหรับระบบอ่างพวงในพื้นที่จังหวัดนครนายกเป็นโครงการเครือข่ายอ่างเก็บน้ำที่ใช้หลักการผันน้ำส่วนเกินของอ่างเก็บน้ำหลักไปยังอ่างเก็บน้ำเครือข่ายซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีระดับต่ำกว่าประกอบด้วย3โครงการได้แก่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการอ่างเก็บน้ำทรายทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาพระและโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโบดอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวันวิสาผมเจริญชัยมีชัยสวัสดีครับ